ครับ วันนี้เรามาลองเล่นเกมใหม่กันนะครับ นี่จะเป็นคลิปแรกของผม แล้วผมก็อยากจะลองเล่นเกมอะไรกับคุณผู้ชมหลายๆคน เรามาดูชื่อเกม Mini Monitor ก็คือเกม สร้างแผนที่สร้างเมืองสร้างถนน Monitor is the road ก็คือ สร้างทางขับขี่ บนเมืองของเราบนโลกเรา นี่เป็นช่วง tutorial นะครับ อันนี้ก็คือสอน สอนสร้างถนนก่อนก็คือ ลากไป คลิกขวาเพื่อลบ เราก็ลบถนนไหนไม่ใช้เราลบได้ แล้วเราก็สร้างใหม่ โอเค อ่า อันนี้เป็นแบบคลิกแทน อย่างเมื่อกี้เป็นการกดค้าง เราก็เลือกได้ปึ๊บ สร้างมา ถ้าลบ ถ้าลบ อือหือ อ่า นี่จะบอกอยู่ว่า จุดเริ่มต้นกับจุดปลายทาง ปลายทางจะเป็นอาคารใหญ่ก็คือเราอยากพารถจากอาคารเล็กไปอาคารใหญ่เหมือนกับเราเดินทางจากบ้านไปที่ทำงานแหละครับ อ่า เขาเดินทางกลับบ้าน เอามาไงต่อ อ่า บ้านหลังที่สองมา อ่ะ เชื่อม นี่เขาบอกว่าทีมงานนี้ต้องการสามคัน อันนี้เราก็สามารถหันบ้านได้นะฮะ ทะแยงก็มา เอาเป็นห้าแยกไปเลย การออกแบบห้าแยกไม่ค่อยดีหรอก รถติด เราสามารถดูตัวอย่างได้อย่าง ห้าแยกลาดพร้าว อ่า ทีนี้ มีบ้านคนละสีกับทีมงานคนละสี นี่เราก็ตัดไปเลย เป็นการใช้ถนนร่วมกันนิดนึง สี่แยก สี่แยกหน้าที่ทำงานไม่ค่อยดีนะ บ้านหลังที่สองสีฟ้า ก็จะ ร่วมๆกับสีส้มนิดหนึ่ง ข้างล่างเป็นสีแดงเหรอ เริ่มไม่ดี ออกแล้วห้าแยกรถติดเสมอ เอ่อ ในทุกจบอาทิตย์เราจะมีให้คุณเลือกการอัปเกรด เป็นเซต เหมือนตอนนี้ก็คือถนนเราหมด เราเหลือถนนห้าอัน นี่เราเลือกได้ระหว่างสะพาน กับถนนสิบเส้น กับ เอ่อ ไฟเขียวไฟแดง ถนนสิบเส้น นี่เราก็ดูได้ว่าเมืองเราขาดอะไร แต่ว่าตอนนี้เขาบังคับให้เราเลือก เราสร้างทาง สร้างทางจากบ้านสีฟ้านี้นะครับ ประมาณหนึ่ง ประมาณหนึ่ง เนี่ย ขับไปขับกลับ รถมาจากที่ไหนก็กลับไปที่นั่น อ่า Color by Mode ไม่ ฉันไม่ได้ตาบอดสี หรือว่าฉันเล่นเหมือนคนตาบอดสีเหรอ ไม่ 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 เฮ้ย โอ้ สีแดงมาไกล อ้อม อ้อมนิดนึง นี่เขาเรียกว่า ออกจากบ้านปุ๊บก็เข้าถนนได้เลย อืม อ่ะ ออกได้ โอเค ถนนสิบเส้นกับไฟเขียวไฟแดง เอาไฟเขียวไฟแดงไปวางไว้ ห้าแยก น่าจะช่วยได้เยอะ คิดว่าตรงสี่แยกไม่ค่อยจำเป็นสำหรับไฟเขียวไฟแดงเท่าไหร่ ก็คือไม่ตรงก็นู่นนี่นั่น โอ้ ไก่แท้ อ่ะ ใส่สามแยกไปหน้าบ้านใครก็ไม่รู้ อืม คุณไม่มีสามแยกอยู่หน้าบ้านของคุณ ลุ้นๆเอาบ้านสีฟ้า ชอบสีเกมนี้อ่ะ สวยสวย เอาละ ต่อไปจะมีมอเตอร์เวย์ แล้วก็ถนนอีกสิบเส้น ให้เราลองเล่นนะครับ มอเตอร์เวย์ โหดข้าง อยากให้มันลงข้างล่างอะไม่ได้อะ นี่จะเป็นมอเตอร์เวย์ จาก ห้าแยกข้ามไปลงเมืองตรงนี้ได้เลย อืม แค่นี้ก็พอ หรอ เพราะว่า เสียเงินมา อย่างนี้ดีกว่า โอ้สีเขียวมา อ๋อสีเขียวนี่แม่งมาปุ๊บแม่งเข้าบ้านเลย วงเวียน เวียนลงตรงไหนได้มั่ง ลงตรงนี้ ลงตรงนี้ จะวงเวียน ไม่ใช่ เราตอนนี้เราได้ย้ายไฟแดง มาวางไว้ติดกับมอเตอร์เวย์ ก็คือลงมาติดไฟแดงไปก่อน อยู่ทางแล้วเนี่ย อ๋อ เดี๋ยวมันจะมี เริ่มเรื่องจับเวลาแล้ว ถ้าพินไม่ดี เวลาทำงานไม่ดี เราเติม เราขนส่งคนไม่ทัน อะไรอย่างนี้ ก็จะเริ่ม เวลาก็จะเดินขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ถ้าเต็ม เราก็จะแพ้เกม แย่แล้ว ก็ทันไปนะฮะ มอเตอร์เวย์มาอีกสักอันหนึ่ง ให้คลิก ให้คลิกเวลาก็จะเป็นเรื่อง เร่ง ธรรมดา หยุด อ่า ทำให้เรามีเวลาได้คิด Complete Tutorial Complete สามร้อยห้าสิบ ติ๊ก อันนี้ ก็คือพวกนี้ขนส่งคนให้ครบ สามร้อยห้าสิบ สิบคันก็ได้อะ เพื่อ finish tutorial ไอ้ส้ม ถนนก็จะหมด ถนนหมด นี่อาจจะไม่ต้อง เยอะจริงๆเลยนะ ถนนไม่พอแล้วจ้า ถนนไม่พอจ้า เอาถนน Complete Tutorial นี่ก็จบไปกับคลิปสอน Tutorial เมื่อกี้คิดไม่ทันจริงๆ เรื่อง ถนนเรื่องอะไรอย่างนี้ก็ยากอยู่นะครับ นะ ไปก็ มาดู เดี๋ยวเล่นไปทีละเมืองเลยแล้วกันฮะ อ่า นี่น่าจะเป็นระดับความยาก L X Classic รางวัลความสำเร็จ ชาร์ต Plus อ่ะ เรามาดูกันต่อนะฮะว่า Los Angeles อันนี้คืออะไร อ๋อ เลือกสีเหรอ อันนี้เมืองกลางคืนนี่นะ Los Angeles จริงๆก็เป็นเมือง กลางคืนหรือเปล่า อ่ะ เรามาลองเล่นเป็นเวอร์ชันกลางคืนกันดูนะครับ ไอ้ส้ม ทำไมฉันต้องออม ในเมื่อ ฉันก็อย่างนี้ได้ ทำไมฉันทำถนนโยก อ่า แรกๆก็ไม่น่ามีอะไร เราก็จะเร่งแบบ เล่นเป็นเวลาคูณสองไปนะฮะ รถขับรถขับส่ง ทำงาน นั่นแหละ บ้านแดงมา ไอ้นั่น มาปุ๊บเข้าเมืองปั๊บ เข้าถนนปั๊บ คือเมื่อ อาคารต้องการ อาคารต้องการ คน รถก็จะออกมา อย่างอันนี้ไม่ออกเลย เพราะว่า ไอ้นี่อยู่ไกลกว่า อ่า ก็เป็น จุดเช็คนิดนึง โอเค เอาวงเวียน เอา จราจร ไฟเขียวไฟแดงสองอันลั่น ง่ายอยู่ยังง่ายอยู่ อย่าเข้าไปเลย มันมีหนึ่งสะพาน ถามว่าสะพานต้องใช้ตรงนี้ไหม ผมคิดว่ายัง ยังไม่ต้องก็ได้บ้านหลังนี้อาจจะยังไม่ต้องใช้ ก็จอดไว้ก่อน อุ๊ย โอเค ได้ใช้ละ ผมรู้สึกว่าตรงนี้รถเริ่มติด ผมไม่ชอบไฟเขียวไฟแดงครับ มันชอบมาเนี่ย มันชอบแดงตอนที่ผมจะไป เออ แต่ไฟแดงในเกมอันนี้มันก็ ก็ ก็เปลี่ยนรัวดี ครับ คันไหนรีบก็ไปได้ก่อนเลย สังเกตก็มันก็ซูมเอาไปเรื่อยๆ อืม เอามอเตอร์เวย์มาเก็บไว้ก่อน ถนนยังเหลืออยู่ สี่สิบ เส้น ประเด็นคือบ้านมันแออัดอะ จริงๆถ้าอยากย้ายบ้านได้ก็จะดีนะ แต่ว่านะ เกมนี้แหละ เพราะเกมนี้ก็คืออยากให้เราจัดการถนน ตรงไหนควรจะเป็นยังไง อะไรอย่างนี้ โอ้โหทำมอเตอร์เวย์มันรอรับ ไม่ ไม่จำเป็น อย่างอันนี้ ก็โฟของมันแหละ ก็มันเป็นเส้นตรงที่ไม่มีอะไรตัด นี่อยู่ว่าผมจะเอาไฟเขียวไฟแดงมาใส่ตรงนี้ดีไหม แต่ว่าเส้นนี้มันก็ อุ้ย ถนนได้สองเส้น ไป บ้านมึงหันอะไรกันครับเนี่ย เอาถนนมาเลย เดี๋ยวผมใช้แต่ถนนถนน อันนี้ มีช่องรออาคารเพิ่มสินะ ตอนนี้สีฟ้าก็อยู่แต่สีฟ้าเนาะ ไอ้นี่สามสีอยู่ด้วยกัน ในเกมนี้ไฟเขียวไฟแดงมันดูช่วย ช่วยตัดสินใจให้แบบรถคันไหนควรไปคันไหนไม่ควรไปหรือก็คือแบบ เออ ก็ช่วย โอ้ยสีส้มเยอะขึ้น ไอ้เขียว ไกลเกิน ไกลเกินนะคุณพี่ ไกลแบบนี้ไงถึงต้องมีมอเตอร์เวย์เอ้ยขอ ขอถนนสักนิดนึงก่อน ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด ตึ๊ด แป๊บนึงนะ เอ้ย เวลาหน่อย เอ้ย ไม่ใช่ มันจะเอามอเตอร์เวย์ อืม คิดว่าทันไหม ไม่รู้ว่าควรใช้ มอเตอร์เวย์เลยไหม <coughs> ยิงบ้านส้มตรงนี้ก็ใกล้ เขียวคือข้ามไปไกลเหลือเกิน เมื่อกี้เหมือนได้ยินเสียง ไอ้ส้มมาทำอะไรตรงนี้คนเดียว สามสิบหรือมอเตอร์เวย์มอเตอร์เวย์ยังมีอยู่ถนน ถนนยังมียี่สิบห้า คิดว่าถนนต้องใช้เยอะไหมอะ แต่มอเตอร์เวย์ก็ดีเอามอเตอร์เวย์มาก่อนละ แต่มอเตอร์เวย์ตอนนี้ก็ใช้แค่หนึ่ง เมื่อกี้มันนี่เสียงอะไรสักอย่าง ไอ้แดงนี่มาสินะ ถนนไม่ต่อ เอ้า หมู่บ้าน เออ เลี้ยวอะไรครับเนี่ย ตรงสิวะ คุณพี่จะเลี้ยวอะไรอย่างนั้นล่ะครับ ไอ้เนี่ย คือยังไง อืม อุ๊ย พี่ส้มมาไม่ทัน พี่ส้มต้องใช้ตรงนี้เยอะมาก เพราะ ลองเวียนมาเล่นสักอันหนึ่งก็ได้ มันติดนะ มันติดอ่ะ รถมันติด เอาใหม่ ตอนนี้พอก่อนละกันนะ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูด้วยนะครับ ก็ครั้งแรกประสบการณ์ในการทำคลิป เราก็จะเล่นแบบไม่ตัดสักเท่าไหร่เลย ต่อเนื่องกันไปเลยประมาณนี้นะฮะ ไว้เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาลงใหม่อีกคลิปหนึ่งนะครับ ขอบคุณครับ